สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้แม็กมีกระบะ 4 ประตูแต่งหล่อแต่งเต็มนะครับมาให้ดูแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปด้วยนะ กับ DBL Stromtrak 4x4 นะครับราคาปกตินะครับตอนนี้จะอยู่ที่ 1,429,000 บาทนะครับตอนนี้แม็กจัดโปรพิเศษนะส่วนลดมากถึง 150,000 บาทเลย เดี๋ยวก่อนจะพาไปชมรอบคันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แม็กด้วย เดี๋ยวแม็กจะพาไปชมว่าคันนี้มีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรเข้าไปบ้างนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ เป็นเครื่อง bi-turbo 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง 10 สปีดเลย มาชมรอบคันกันว่าแต่งอะไรบ้างครับ มา ในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับ จะมีตัวหนังสือหรือฟอนต์อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger หล่อๆแบบนี้นะครับ ติดมากับตัวรถเลยนะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำเงาหล่อๆนะครับ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับนี่ตัวนี้นะครับบอกเลยว่า ชัดมากๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับสายลุยมีกล้องรอบคันแบบนี้อุ่นใจแน่นอนปลอดภัยนะครับ ในส่วนของไฟหน้า ตัวนี้ยังคอนเซปต์เดิมครับ C-Clamp นะครับมีไฟ Daytime ส่องเวลากลางวันนะครับ มีไฟลูกแก้วที่เป็นแบบ Matrix LED นะครับ ปรับลำแสงตามความเร็วรถด้วยนะครับอ่ะแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้เลย ไฟ AUX Lamp ครับทำงานควบคู่กับไฟสูงนะครับ เป็นไฟสปอตไลท์นะครับ เวลาวิ่งกลางคืนนี่บอกเลยว่าส่องสว่างนะครับ มาดูกันที่ด้านล่าง คันนี้มีการติดตั้งในส่วนของกันชนเหล็กของ Hamer ครับ เป็นรุ่น Atlas นั่นเองนะครับ จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น LED นะ พร้อมกับไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น หรือลูกเล่นของชุด Hamer ด้านล่างครับจะมีแคร้งนะครับที่เป็น 3 ชิ้นนะ เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับหล่อๆ สายลุยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับรถไม่มีกระแทกแน่นอนนะ เพราะว่าแคร้งเนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ด้วยกัน 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์นะครับจะมีหน้า 4 หลัง 4 ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกัน คันนี้นะครับมีการใส่ซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วแบบฟันเฟืองนะครับให้รับกับชุดกันชนหน้านะครับทำให้รถดูหล่อและดูลุยมากขึ้นนั่นเองนะครับช่วงล่างครับเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงได้ดิสเบรกถึง 4 ล้อเลยนะครับแล้วก็โช้คอัพตัวนี้เป็น 2.0 monotube แล้วด้วยนะครับส่วนแม็กและยางนะครับเดิมทีของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัด center ที่เป็นสีแดงแม็ก 20 นิ้ว เรามีการเปลี่ยนครับใส่แม็ก 20 นิ้วนะครับเลือกลายได้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นของ Oasis นะครับแล้วก็ยางนะครับเป็นของ Sumac นะครับตัวนี้เป็นแบบ all terrain นั่นเอง ลุยทุกพื้นสภาพผิวนะครับ มาดูที่ด้านบนครับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้านะครับตัวหูกระจกจะเป็นสีดำเงานะครับตัดกับสีตัวรถเพิ่มความโดดเด่นให้กับรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกันนานถึง 7 ปีเต็มเลยนะครับตัวนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยใครชอบดำๆก็เลือก 80 ไปเลยนะครับด้านบน เรามีการถอดนะครับในส่วนของราวหลังคาของรุ่นนี้ออกนะครับ ใส่เป็นถาดนะครับหรือว่า rack นะครับ เพื่อบรรทุกของนะ อันนี้เป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับ ในขณะรถวิ่งนะครับได้ถึง 80 กิโล ในขณะรถจอดได้ถึง 250 กิโลเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ระบบ Smart Keyless ครับที่มีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Ford นั่นเองตัวนี้นะครับ มีกุญแจอยู่กับตัวลูกค้าสามารถเอามือเปิดได้เลยนะครับ สอดเปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปิดเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส โลโก้ Stormtrak ที่ข้างประตูครับอ่ะคันนี้มีการเปลี่ยนนะครับบันไดนะครับเหล็กของ Hamer หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีไฟด้วยนั่นเองนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับบันไดเหล็ก Hamer ตัวนี้นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของรุ่นนี้ครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย roll bar นะครับ ปรับ step นะครับ ได้ถึง 5 step นะ เป็นอีกลูกเล่นจุดเด่นหนึ่งของทางตัว Stormtrak นะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยสามารถเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อมัดของหรือบรรทุกไม้นะครับ ลูกค้าที่ชอบบรรทุกหรือเดินทางไกลนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าป่าเข้าแคมป์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับ ลวดลายสติกเกอร์นะครับหล่อๆแบบนี้เลย อันนี้มากับตัวรถเลยนะครับ ช่วงล่างจุดเด่นของ Ford ของเราเลยไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัว ตัวนี้นะครับโช้คจะแยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับ ทุกการขับขี่ทุกการเข้าโค้งของลูกค้านะครับ จะเพิ่มความอุ่นใจนะครับกับการนิ่มในการเข้าโค้งนั่นเอง ที่เหยียบได้ข้างตัวรถครับ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยนะครับนี่มีเฉพาะ Ford เท่านั้นด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกัน ไฟท้ายนะครับแบบ Full LED นะครับ ตัวนี้เต็มระบบเลยนะทำให้ทุกการขับขี่เวลากลางคืนส่องสว่างมากๆนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงมือเปิดครับ รุ่นนี้จะมีกุญแจนะครับ ไว้ไขล็อกฝาท้ายด้วยนะครับ เป็นไง ไฟท้ายไม่หายแน่นอนนะครับ แล้วก็โลโก้ Stormtrak มีให้ โลโก้ Ford จะมีกล้องมองหลัง sync กับหน้าจอขนาด 12 นิ้วด้านในนะครับ มีเส้นกะระยะให้ ปั๊ม Ranger และก็จุดเด่นของฝาท้าย ฝาท้าย Easy Lift ครับ ตัวนี้นะครับเป็นน้ำหนักเบานะ มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถแยกโซน Lighting ได้แล้วนะครับในรุ่น Stormtrak กันชนท้ายเหล็กครับ ตัวนี้ติดตั้งมาของ Hamer นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับในช่วยส่องสว่างนะครับ เป็นไฟช่วยถอยนะ มีไฟ LED ส่องป้ายทะเบียนครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเรามียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับเรียกว่า Hamer ชุดเหล็กทั้งคันเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึง คันนี้นะครับจะได้ Airbag นะครับมาถึง 7 ลูกเลยนะครับ แล้วก็ในตัวของ Stormtrak เนี่ยเป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงตีโลโก้คำว่า Stormtrak นะครับนี่หล่อๆแบบนี้เลยปรับได้ถึง 8 ทิศทางเลยนะ เจ้าเบาะไฟฟ้าของเรานะครับคันนี้นะครับจะเน้นเป็นโทนดำนะครับให้มันดูดุขึ้นนั่นเองนะครับมาดูกันที่พวงมาลัยเลย พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keeping ให้มาครบครับ ตัวนี้มีปุ่ม Start ครับ ไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ ในส่วนของจอกลาง ตัวนี้นะครับขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับแอร์แยกซ้ายขวาให้นะครับ และก็ที่ขาดไม่ได้เลย ช่องชาร์จไฟหรือ wireless charger ครับ มี Type C มี USB ให้นะครับ หัวเกียร์จุดเด่นของเราเลย หัวเกียร์ 2.0 หรือหัวเกียร์ e-shifter นั่นเอง หัวเกียร์ไฟฟ้าครับ เบรกมือไฟฟ้า ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 6 โหมด แล้วก็เพิ่มระบบ Auto Start Stop ครับ 4 High 4 Low แบบ Drive Mode นะครับ เรียกว่าใช้ได้ทุกพื้นสภาพผิวเลยอ่ะตอนนี้นะครับอย่างที่แจ้งมาตอนต้นคลิปเลยนะครับ เรามีส่วนลดพิเศษให้ถึง 150,000 บาทเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้เป็นเจ้าของ 4 ประตู Stormtrak คันนี้นะครับ ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าสนใจโทรไปที่เบอร์ 082 002 0511 นะครับ หรือว่าดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างคลิปกันเดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไป ยังไงวันนี้ฝาก 4 ประตู Stormtrak คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ